นางฟ้าสู่ลำดวน ขวัญใจ สว ขากลับ ปั่นนำให้ยาวๆ เอาละครับ เป็นโอกาสของเราแล้ว ที่จะได้ปั่นตามนะครับ เพราะว่าขามาเนี่ย ผมปั่นนำให้ โอ้โห หอบแห้งๆ หนึ่ง ความหวังที่ปั่นนำให้ยาวๆ คือกลัวว่าตำแหน่งสามียอดกตัญญูปี 66 จะหลุดลอย สอง ถูกเธอบังคับทำโทษ หอมแก้มก้นเธอข้างซ้าย พอออกปั่นจักรยานตื่นสาย ตื่นสายตามกลุ่มไม่ทัน เธอทำโทษด้วยการให้ปั่นนำให้ยาวๆ โอ้โห แม่เจ้า ที่พึ่งของปัญญาจริงๆ สามียอดกตัญญู เอา ไปครับไป ขากลับ ขากลับ ปั่นกลับ ปั่นกลับ